กันแดด skinsista เนี่ยคือเหมาะมากสำหรับคนที่แบบเป็นสิวหรือว่าผิวแพ้ง่ายนะคะ ทุกคนแล้วก็ที่สำคัญเป็นคนที่แบบ ขี้รำคาญนะคะ ทุกคนใครที่เคยใช้กันแดดแบบเดิมๆแล้วแบบมันรู้สึกมันหนักหน้ามันไม่สบายหน้ามันมันมันเยิ้มอะไรเงี้ยหนิงแนะนำตัวนี้เลยทุกคนคือใช้เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนกดดูรีวิวในตะกร้านี้ก่อนได้ ตัวเนี้ยเป็นกันแดดของ skinsista นะคะ ทุกคนก็มันเป็นกันแดดเนื้อมูสอะค่ะทุกคนเพื่อนๆดูนะกันแดดของเขาเนี่ยมันเขาเรียกอะไรอะมันไม่ได้ทำให้หน้าของเราดู bright ดูอะไรนะ มันเขาเรียกอะไรอะเหมือนเป็นการเบลอรูขุมขน แล้วก็มันสบายผิวหน้าหนิงชอบเพราะว่าหนิงเป็นคนที่แบบขี้รำคาญมากๆกันแดดเนี่ยสำคัญนะคะ ทุกคนจะช่วยลดปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็ที่สำคัญลดสาเหตุการเกิดสิวด้วยนะ ตัวเนี้ยเป็นกันแดดที่แบบครอบคลุมครบจบในหลอดเดียวนะคะ ทุกคน SPF 50บวกนะ PA 4บวกนะคะ ทุกคนปกป้องรังสี UVA UVB ใครที่แต่งหน้าไม่ค่อยเก่งแล้วก็แบบ อยากจะทาเฉพาะกันแดดแล้วก็แบบเซรั่มแบบบำรุงผิวหน้าอะไรเงี้ยนะคะ ทุกคนหนิงแนะนำกันแดดตัวนี้เลยคือใช้ดีมากทุกคนเนียนละเอียดไปกับผิวแล้วก็มันสบายผิวหน้ามากๆเนี่ยเพื่อนๆดูหนิงทาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มันแบบสบายผิวหน้ามากๆค่ะทุกคนมันเบาสบายอะอยากให้เพื่อนๆได้ลองใครที่ไม่เคยใช้เนี่ยหนิงแนะนำว่าให้กดแบบเป็นซองไปใช้ดูก่อนก็ได้นะคะ ทุกคนใครสนใจเหมือนเดิมนะเดี๋ยวหนิงแชร์พิกัดไว้เหมือนเดิมนะคะ กันแดดเนื้อมูสของ skinsista พิกัดตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือค่ะ